จระเข้ตัวใหญ่พร้อมจระเข้น้อย
หายตัว
สัมพันธ์ธนูเพชร
ไปแล้วลิ้นอื่นได้ไหมเนี่ยจระเข้ที่ไหนมีลิ้นวะ กินได้เป็นตัน ท้าวพันตา นี่เผ่าพงพญาจระเข้ นี่ไอ้ฮา ส่วนผมไอ้เฮ่ เผ่าพันธุ์สัตว์เดรัจฉาน โอ้ยเรานึกมันซ้ายอยากจะไปสั่งสอนไอ้เท้าโคจรมันไต นี่นัดกับพระพันวังระวังเอาไว้จะกัดกินมันให้ทำหัน
จะของงัดท่อ วันนี้ขอเคี้ยว กัดมันเสียเคี้ยวให้คัน ทำไมฉันกลายพันธุ์อยู่คนเดียวเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว ไปไว้มันได้กับมันเก่งที่สุดมันคิดมันเจ๋งไป
เดี๋ยวจะเลียให้
พญาพันวังและ
เปิด ไอ้
ท้าวพันตราสองจระเข้นัดหมายหมายใจที่จะต่อตีกับท้าวโคจร